วัสดีค่ะพี่น้อง
มาเลยหลังอาคารเรียนเป็นโรงอาหารอยู่ดีมากรีบมาถ้างั้นเต็มก่อน
นี่วิถีชีวิตของเราค่ะ
อ่า
หาอาคารเรียน หาอาคารนอน ว่าแต่มีร่ม มีปลั๊กไฟ ให้ได้ต่อพัดลม ก็ส่ำนี้ก็ถือว่าสวรรค์แล้วค่ะ อากาศบ่ร้อนบ่หยัง หมอลำอยู่กันแบบนี้ล่ะค่ะ <laughs> อาจจะเมื่อยแหน่ ลำบากแหน่ แต่ว่ามันก็คือการทำงานค่ะ อุ๊ย เจ๊ปอมานอนสบาย <laughs> สาวมาขึ้นห้างตั้งแต่เช้า
ล่าสุดนอกชั่วโมง ก็อยากให้โอนนี่บักคุณ ดวงตานี้ดองเต็มสาวน้อยยังว่าเต็มใจให้เยี่ยมเหมือนคนอื่น ได้แขกว่าดาอยู่นะครับพี่
มาละ ทีมลูกสาวก็มาละ
มันจะได้ผัดลมน้ำกัน
ปูใกล้ใกล้กันมันจั่งได้
นี่เนี่ยกูนี่นี่นี่เนี่ยเขียวเขียวนี่ หันหัวไปทางเพลงคู่กลาง
แป๊บหนึ่งนะคะ จัด
แม่ใส่ที่มัน
ตูดปลั๊กไปอีกนะ
นี่มานาแบบ บอกเขาปูก่อนน้ำบอลลูนปู ไม่ก็ปู
เอามาน่ะล่ะ
คู่ไกลจะเขาเขาไปที่อยู่ทั้งคู่
นะวางหันไว้กด ลงกับไปทายหาพอตัว
ขออนุญาตแล่นก่อน
<laughs> นั่นไงห้องน้ำลูก
ไปเหี่ยวให้กันละสอง เอ๊ะเก็บงานเหี่ยวดีแล้วเนาะ
แต่ไปกินข้าวอยู่วัดเลิศอยู่
เหี่ยวอันไหนก็
ไป เพิ่นเฮ็ดกับข้าวไว้ท่าอยู่วัด
อันนี้เขาเรียนโรงเรียนเตะ
แม่น โรงเรียนนี่วัดอยู่ข้างข้างเลย เพิ่นเฮ็ดแนวอยู่แนวกินไว้ท่าแล้ว
เหี่ยวอยู่ได้ไง นี่ตกนี่แซวกินมาเนี่ย
มานะบั่นปลุกแล้วบ่ตื่นพะนะ นอนอยู่เทิงรถบัส นี่ล่ะค่ะพี่น้อง หมอลำบ่มีหยัง ชีวิตเรา ไปฮอดงานก็เดา เดาว่าเราจะมีที่นอนไหมน้อ บางหม้องก็บ่มีอาคารบ่มีโรงเรียนจั่งซี้เดะ นอนนำร่มไม้ร่มหยังไป เออ ก็เอา ว่าแต่มันมีร่ม ลมพัดมาวิ วอยวอยหน่อยเดียวก็เอา วิถีชีวิตหมอลำค่ะ อยู่บนเวทีสวยงามนะคะ แต่ว่าข้างล่างก็สิลำบาก แต่ว่าเราอยู่ได้ด้วยใจค่ะ ใจ ใจรักจริงจริงถึงจะอยู่หมอลำได้นะคะ บางคนว่า อุ๊ย อยู่เทิงเวทีคือสวยแท้ คืองามแท้ จั่งซี้นะ โอ๊ย เป็นตาม่วนเนาะ จั่งซั้นจั่งซี้ ก็ม่วนค่ะ ม่วนเดะ เพราะเทิงเวทีการเฮ็ดงานมันม่วน เพราะว่ามันเป็นงานที่เรารัก มันก็เลยม่วน บัดทีนี้ อือ ถามว่าเมื่อยบ่ก็เมื่อยค่ะ แต่ว่าเรามองว่า เออ ขึ้นไปบนเวทีเราก็ต้องยิ้ม มอบ มอบความสุขให้คนที่เข้ามาดู อะไรอย่างเงี้ย ถึงแบบว่าใต้เวทีเราสิเมื่อยสิล้าส่ำใดจั่งซี้ เราก็ต้องยิ้มไว้ก่อนนะคะเนาะ บ่มีไผดอกค่ะอยากมาเบิ่งคนหน้าบูดหน้าหยังเต้น นี่ค่ะพี่น้อง วิถีชีวิตง่ายง่ายไม่มีอะไรค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังค่ะ ถ่ายสั้นสั้นเรียวเรียวให้เบิ่งนะคะ วิถีชีวิตเรา อันนี้ยังอีกส่วนหนึ่งนะนี่ อีกส่วนหนึ่งยัง ยัง ยังไม่ลงมาหมดจากรถบัส น่าพู้นล่ะ แดดไล่ แดดไล่อากาศร้อนพู้นล่ะ ก็จั่งสิพากันลง ลงจากรถ บางคนก็สิหาหม้องนอนหม้องหยังกันแล้วล่ะ วันนี้ก็นอนข้างข้างลูกสาวนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรให้น้องๆพักผ่อนก่อนนะครับ ถ่ายสั้นๆให้ดูนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไปแล้ว นอนแล้ว นอนแล้ว ลูกสาวก็มาแล้ว น้องมานะ น้องมา น้องชูใจ แล้วก็น้องแบมค่ะ นอนข้างๆกันนี่แหละค่ะ เอาแค่นี้แหละเด้อพี่น้อง